ลูกไก่อายุเจ็ดวันนะครับแอนตีผสมเต็มโต ปลาดกหางดำผสมชักแชก ไวท์แบงคอกเลฮอนอิตาลี เป็นบาร์ผีขาวเบจ ห้าห้องผสมค่ะเพราะว่าหนูมัดเค้กท้ายให้หมดเลย สีดำนี้เป็นปลาดุกหางดำชักแชกนะครับ อันนี้สีเขียวนี้เป็นไวท์แบงคอกเลฮอนอิตาลีครับ